สุขสวัสดี ท่านผู้ ติดตามสดับรับฟังทุกท่าน วันนี้ก็ มาช้าหน่อย แต่ช้าเพื่อรอ รับรู้รับทราบ สถานการณ์ เราได้ข่าวว่า ลมหนาวจะมาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จริงๆก็เพิ่มขึ้นบ้างจริงนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไร เป็นไปตามปกติของธรรมชาติ ลมฟ้าอากาศที่เป็นเช่นนั้น สิ่งหนึ่งที่ต้องมา พูดกันก็คือเรื่องว่า เวลาปีเก่ามันจะผ่านพ้นไป เวลาปีใหม่ก็จะเข้ามา อันนี้ถามว่าเราจะ ไปเที่ยวไหนกันบ้าง จะพักผ่อนอะไรกันบ้าง ก็คิดได้ดี จะไปเที่ยวก็ไป แต่ไปแล้วต้องกลับมาด้วย จะไปแล้วไปหายไปเลย ไปแล้วไปลับไม่กลับมา อันตราย ถ้าไม่ให้เสี่ยงชีวิตก็ทำความปลอดภัยก็ ไปวัดไปวา วัดไหนมีกิจกรรมบำเพ็ญบุญกุศล ก็ไปร่วมเขาที่นั้นใกล้ๆ สนุกสนานรื่นเริงในธรรมในบุญกุศล อันนี้จะดี นะ ก็แนะนำไปถึงโน่นแล้วจนไปถึงการ ไปสวดมนต์ข้ามปี ข้ามปีก็คือจากปีนี้ไปถึงโน่น พอถึง เที่ยงคืน 24 นาฬิกาเป้งต่อไปก็เป็น 00.01 ต่อไป วินาทีนะ แล้วก็เข้าปีใหม่ รับพรรับ มงคล ประดับชีวิต สู้ปีใหม่กันต่อไป นะ ทุกอย่าง มันเป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้นแหละ ปีเก่าปีใหม่ก็สมมุติ แม้แต่ร่างกายของเราก็สมมุติ ร่างกายวันนี้ พรุ่งนี้ไม่ใช่อย่างนี้แล้ว ที่ว่าสมมุตินั่น เพราะว่ามันคงที่อยู่ไม่ได้ มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ร่างกายนี้ อายุนี้ วัยนี้ มันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหน ก็เปลี่ยนไปสู่ความ มีแรงก็ไม่มีแรง สวยก็กลายเป็นไม่สวย หดหู่ น่าสังเวชสลดใจ คิดดูให้ดีแล้วก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะ ก็อย่าได้ประมาทกันและกันขึ้นปีใหม่ พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าประมาท มีสติรอบคอบดีที่สุดเลย นะ ขอทุกท่านจงโชคดีสวัสดีปีใหม่